อาจิจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ใน Subaru Forester คันนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ในคันนี้ค่ะจะเป็นตัว Subaru Forester ค่ะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ i รุ่น L นั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเรามารับชมข้อมูลกัน นี่ เปิดมาแล้วก็นี่เลยค่ะ ดันตัวสัญลักษณ์ของ Subaru ขึ้นไปแบบนี้เลย แล้วก็ค้ำด้านบนได้สะดวกสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบนค่ะ ในตัว Subaru Forester คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ i นั่นเอง จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สี่ สูบนอนบ็อกเซอร์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชักค่ะ เก้าสิบสองจุดศูนย์ คูณ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection ค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าค่ะ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อรองรับน้ำมันสูงสุดแก๊สโซฮอล์ อี สิบ ค่ะ มีให้ขับขี่ถึง สาม โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด normal โหมด snow หรือโหมด deep snow นั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ กับตัว Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ แอล ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ ใครอยากเข้ามารับชมรถ คันจริงก็สามารถมาได้ค่ะ ที่ Subaru Motor Image สาขากาญจนาภิเษกค่ะ แล้ววันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะกับทางโชว์รูม Subaru ค่ะ Motor Image สาขากาญจนาภิเษกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับคันนี้ค่ะ Subaru Forester ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ วันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ